ตอนนี้ฟางก็อยู่หาดอิงควานนะคะ อยู่ใน กวานพะเยาละกันเนาะ ตรงเนี้ยด้านหลังฟางอ่ะก็จะเป็นบึงแม่น้ำกวานพะเยา ของตัวเมืองพะเยานะคะทุกคน อันนี้เป็นหลักกิโลเมตร0หาดอิงควาน พะเยา คำขวัญหมู่บ้าน มันเยอะสันหนองเหนียว บ้านน่าอยู่คู่ของดีวัดป้อมใต้ เที่ยวเพลินใจหาดอิงควาน ชาวบ้านรวมน้ำใจงาม ตรงนี้ก็คือหาดอิงควาน ด้านหลังก็คือกว๊านพะเยานะคะ
กว๊านพะเยาอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ คำว่ากวานตามภาษาท้องถิ่นก็คือหมายถึงบึง เกิดขึ้นจากกรมประมงได้ทำประตูกั้นน้ำให้ประชาชนมีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งและในฤดูฝนก็กั้นไม่ให้น้ำไหลแรงไปท่วมพืชไร่สวนไร่นาของประชาชน ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองจังหวัดพะเยา
ทุกคนฟางก็ถึงอุทยานแม่ปืมแล้วนะคะทุกคนนี่ฟางได้ตาปั๊มมาแล้ว เดี๋ยวฟางจะไปอ่างเก็บน้ำแม่ปืมต่อนะคะ คืนนี้ฟางอาจจะนอนที่ดอยหลวงนะคะทุกคน ไปค่ะ เดินทางกันต่อเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ฟางวิ่งตาม GPS แล้วก็หลงจ้า จริงๆเรียกว่าหลงก็คงไม่ถูกนะ แต่เส้นทางนี้เขาปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าแล้วนะคะ ฟางวิ่งเข้าไปหลายโลเลย ทางเปี่ยวมาก แต่อีกใจก็คิดว่าอีกนิดนึงคงถึงแล้วแหละ แต่ไม่ถึงสักที โชคดีนะที่เจอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเส้นทางนี้ไปไม่ได้แล้วนะ เลยวิ่งตามเขาออกมาเลยจ้า
ตอนนี้ฟางก็อยู่อุทยานดอยหลวงนะคะทุกคนจังหวัดพะเยาเชียงรายนะคะทุกคนอุทยานนี้จะมีน้ำตกน่าจะน้ำตก ถามเจ้าหน้าที่อ่ะเขาบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยมีทั้งหมด9ชั้นเดี๋ยวฟางพาไปดูน้ำตกกันดีกว่าคืนนี้ฟางนอนที่นี่นะคะ ตอนนี้ฟางก็อยู่หน้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกปูแกงนะคะ น้ำตกปูแกงแห่งนี้อยู่ภายในอุทยานดอยหลวงนะคะทุกคนน้ำตกที่นี่มีทั้งหมด9ชั้นนะนี่ไงเขาก็เขียนระยะทางขึ้นน้ำตกปูแกงมีทั้งหมด9ชั้นตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่9เลยนะคะ อันนี้เป็นป้ายบอกระยะทางของน้ำตกแต่ละชั้นนะคะทุกคนเนี่ยเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกปูแกงฟังอาจจะเดินได้ถึงแค่ชั้น1หรือว่า ถึงชั้น2ประมาณนี้ไม่น่าเกินนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตอนที่ฟังมาเดินประมาณช่วง4 โมงเย็นแล้วอาจจะมืดได้นะคะ ไปค่ะ
เป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่ฟางชอบมากเลยจ้า ยิ่งตรงทางเข้าและเจอกับสวนน้ำตกสวนและเหมือนห้องโถงขนาดใหญ่ เวลาที่เข้าไปเป็นเวลาเย็นแสงสวยงามมากเลย น้ำตกปูแกงเป็นน้ำตกยาวเหมือนกันนะคะ มีตั้ง9ชั้น แต่ละชั้นสวยงามมาก น้ำใสไหลเย็น นักท่องเที่ยวตอนที่ฟางไปเหมือนเดิมเลย ไม่มีคนนะจ๊ะ
ตอนนี้ฟางก็อยู่น้ำตกชั้นที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะชั้นที่1เป็ดนาคาโอ้โหแบบ ทุกคนดูสิน้ำตกไหลลงมาสวยมากเลยอะ
ช่วงตอนที่ฟางไปเหมือนน้ำตกจะมีการปรับภูมิทัศน์นิดหน่อยนะคะ ไม่มีขยะเลยนะที่นี่
ตอนนี้ฟางก็ถึงน้ำตกชั้นที่2นะคะ บุปผาสวรรค์ บุปผาสวรรค์ต้องเดินลุยน้ำไปประมาณ 20 เมตร
ช่วงนี้น้ำอาจจะน้อยนิดหน่อยนะคะ แต่ก็มีน้ำไหลทั้งปีนะ เดินทางมาหลายร้อยกิโล พอได้มาเจอแบบนี้ น้ำตกเย็นๆ อากาศดีๆแบบนี้ หายเหนื่อยเลย ตรงนี้เป็นบริเวณที่ฟางกางเต็นท์นะคะทุกคน ไม่มีคนเหมือนเดิมเลยจ้า ห้องน้ำที่สะอาดเป็นระเบียบ ไฟติดดีบอกตรงๆเลยว่าฟางยังไม่เจอห้องน้ำอุทยานไหนสกปรกเลยค่ะทุกคน เช้าแล้วนะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ตื่นมาในสถานที่ดีๆ อากาศเย็นเจี๊ยบ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 17 องศาเลยนะคะ สายน้ำไม่เคยไหลกลับ คงเหมือนสังขารที่ไม่มีวันย้อนกลับมา ช่วงชีวิตของคนหนึ่งคน เราไม่สามารถรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แค่เราอยู่กับปัจจุบันให้เป็น ฟางว่าเท่านั้นก็เป็นสุขแล้วนะ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ฟางยังไม่ได้ทำ แล้วแต่โชคชะตาพาไป อาจเจอเรื่องแย่บ้าง ดีบ้าง สลับกันไป ฟางว่าเนี่ยแหละมันคือธรรมชาติของมนุษย์
ตอนนี้ฟางจะขึ้นมาที่ลานชมดาวนะคะ ในอุทยานดอยหลวงนะคะ จะพามาดูลานกางเต็นท์อีกหนึ่งลานนะ ทางขึ้นมันก็จะชันๆหน่อย โอ้ อันนี้คือลานกางเต็นท์ชมดาวนะคะ มันก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้ สว่างๆโปร่งๆ นี่ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะ ลานเมื่อคืนที่ฟางกางเต็นท์น่ะ มันเป็นลานใกล้น้ำตกปูแกง มันจะมีทางปูนสองข้างให้ล้อตรงใช่ปะแล้วก็ เนี่ย ดูสิดูทางเขาสิ โหดเอาเรื่องนะ ต้องตั้งล้อตรงบนปูนนะคะทุกคนแล้วตรงกลางมันเป็นหญ้าไง เนี่ยเราต้องวิ่งทาง บนปูนซึ่งต้องตั้งล้อแบบตรงๆเลยอ่ะคือแบบ มันมีความชันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ เมนูยามเช้าของฟางวันนี้นะคะ ฟางต้มเส้นหมี่หมูสับแล้วก็ลูกชิ้นปลาเส้น สดน้ำร้อนๆเป็นก๋วยเตี๋ยวยามเช้าเลยค่ะ
ผ่านไปอีกวันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการเที่ยวเหมือนฟางพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรืออยากให้ฟางไปเที่ยวที่ไหนทักเข้ามาบอกกันได้เลยจ้า ฝากติดตามฟางหนีแมวเที่ยวกันเยอะๆนะคะ